แฮ่สวัสดีครับมาพบกับกัปตันดีอีกแล้วในวันนี้ วันนี้เป็นวันที่คะแนนเก้าสามัญจะออกแล้วนั่นเองครับอ่าก็ณตอนนี้ผมอยู่หน้าสทศแล้วนี่อ่าผมจะลองกดเข้าสู่ระบบดูว่าเขาประกาศแล้วหรือยังตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้วฮะเดี๋ยวลองกดดูนั่นเองอยู่ด้านนี้แล้วอ้ามาแล้วไม่ไม่กล้าดูเลยอะกลัวอ่ะมาโหเฮ้ยหุยพอใจเลยฮะพอใจเลยโอ้ยก็คือคะแนนผมนะครับถามความรู้สึกของผมนะตอนนี้นะก็คือแบบอื้อหือมันบางวิชามันก็ต่ำมันก็แบบว่าต่ำกว่าคาดแต่บางวิชานี่เกินคาดแบบมากอะบางวิชาคือแบบอ่าแบบอย่างวิชาอังกฤษเนี้ยอันนี้ผมแบบภูมิใจสุดอะวิชาอังกฤษผมได้ แปดสิบหกจุดสองห้า คือแบบ แปดสิบหกจุดสองห้า ครับก็คือผมไป พี แอด ผมยังได้แบบหกสิบกว่าๆเองอะพอไปสอบจริงก็คือแบบโอ้โหแบบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองอะโอ้โหก็วิชาอื่นนะอ่าไปดูวิชาอื่นกันวิชาอื่นก็วิชาภาษาไทยได้เจ็ดสิบหกครับอ่าเป็นวิชาที่โอเคอ่ะเจ็ดสิบกว่านั่นเองนะครับสังคมที่อาจจะน้อยหน่อยสังคมนี้ผมก็บอกตรงว่าข้อสอบปีนี้รู้สึกเหมือนถามยากเหมือนกันได้หกสิบสองครับอ่าเลขเลขก็เก้าสิบอัพครับเลขได้เก้าสิบเอ็ดนั่นเองครับแล้วก็ที่เหลือเป็นวิทย์สามตัวแล้วฟิสิกส์ได้แปดสิบหกครับโอเคเลยครับก็แปดสิบกว่าเกือบเก้าสิบอยู่อ่าแล้วก็เคมีเคมีนี่ตอนทำก็รู้สึกยากเหมือนกันได้เจ็ดสิบแปดครับอ่าเจ็ดสิบกว่าเกือบแปดสิบนั่นเองเจ็ดสิบแปดชีวะได้เจ็ดสิบสี่นั่นเองครับก็เดี๋ยวผมลองคำนวณดูแป๊บนึงถ้าลองคำนวณดูรวมๆนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ ครับโอ้โหนี่ฮะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ ฮะก็คือแบบโอ้โหคืออ่าพูดไม่ออกอ่ะก็คือแบบดีใจมากเพราะว่า คือคือผมจะแบบไม่ค่อยแบบไอ้นี่มากเพราะว่ามันตื่นเต้นอ่ะแล้วแบบอ๋อคือแบบคือมันภูมิใจมากตรงมันตรงที่ว่าปีเนี้ยผมแบบทำอังกฤษโอเคด้วยแล้วก็เลขมันดันโอเคมันก็เลยแบบช่วยผมดึงขึ้นแบบโอเคเลยฮะคะแนนโอเคเลยอาจจะมีบางวิชาที่อาจจะไม่ได้ตามเป้าเท่าไหร่แต่ว่าสองวิชานี้ก็คือเกินคาดมากๆเลยครับก็จบไปแล้วครับสำหรับการเปิดคะแนนเก้าสามัญของกัปตันดินนั่นเองครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube Channel Dek-D's TCAS Reality นั่นเองครับแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะสอบถามหรือปรึกษาคะแนนปรึกษาเรื่องเรียนต่างๆสามารถ ดี เอ็ม มาได้ที่ ไอ จี ดี ไอ บี เอ ห้า อาร์ วาย ครับ